ตื่นเต้นสุด
ใช่ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของเราที่มีแฟนมีตแบบนี้เนาะ
ๆมีอะไรฟินฟินหวานฉ่ำหรือเปล่านะ แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แฟนมิตรครั้งแรกของเราเราก็ต้องทุ่มสุดใจเพื่อแฟนๆอยู่แล้ว
อยากให้ทุกคนได้มาเจอกันเยอะๆ เพราะว่าเราก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับค่ะ
เตรียมเปิดหัวใจรับความรักที่ยากเกินจะซ่อนของพี่หมอและเด็กดื้อเป็นครั้งแรก ในงาน LingOrm First Meet ใจซ่อนรัก The Secret of Us วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายนนี้ เวลา 14 นาฬิกาณ True Icon Hall ชั้น 7 ICONSIAM จำหน่ายบัตรวันที่ 9 มิถุนายนนี้ เวลา 10 นาฬิกา ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ X ใจซ่อนรักค่ะ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
อืม
spoil เหรอมันจะ spoil ได้ยังไงล่ะคะคุณน้ามันก็ต้อง
ไม่ได้หรอก
เก็บใจไว้รอดูเองสิ
อืม